สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่มันแปลกมากๆ แล้วก็เกิดขึ้นจริงมาเล่าสู่กันฟังครับ เกิดที่โรงงาน 3M ที่ South Carolina เมื่อปี 1980 นู่นเลย มีบันทึกจากวิศวกรเองเลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ เดินเดินอยู่ในโรงงานแล้วเจอเหมือนกำแพงล่องหนน่ะ
ค่ะ
มองไม่เห็นนะ แต่ดันเราได้จริง ๆ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้คุณเดวิดสเวนสัน วิศวกรของ 3M บันทึกไว้เองเลยค่ะ เป็นเคสที่แบบน่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับไฟฟ้าสถิต ปกติเรานึกถึงไฟฟ้าสถิตก็แค่ไฟดูดแป๊บ ๆ เวลาหน้าหนาว หรือผมชี้ฟูอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้มันรุนแรงกว่านั้นเยอะมากค่ะ ถึงขั้นสร้างแรงผลักทางกายภาพได้เลย
โอ้โห ฟังดูน่าตื่นเต้นมากครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อย มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ สภาพแวดล้อมตอนนั้นเป็นยังไง ข้อมูลบอกว่าโรงงานนี้เขาผลิตฟิล์มโพลีโพรพิลีน
ค่ะ ฟิล์มพลาสติกชนิดหนึ่ง
ใช่ครับ แล้วม้วนฟิล์มเนี่ยใหญ่มาก กว้างเกือบ 6 เมตร ยาวเป็นหมื่นๆฟุตเลย
อืม ใหญ่จริง ๆ ค่ะ
แล้วมันเคลื่อนที่เร็วมากด้วยนะครับ ราวๆ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผ่านลูกกลิ้งต่างๆ ส่วนที่คลี่ออกมาแล้ว มันก็เลยกลายเป็นเหมือนโครงสร้าง คล้ายๆ เต็นท์ใหญ่ ๆ เลย ขนาดประมาณ 20คูณ20คูณ20 ฟุต
ถูกต้องค่ะ แล้วปัญหาคือผิวฟิล์มสองด้านเนี่ยมันไม่เหมือนกัน พอเราดึงมันแยกออกจากกันเร็วๆ ตอนคลายม้วน มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า triboelectric effect ค่ะ คือการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนทำให้เกิดประจุไฟฟ้าสถิตต่างขั้วขึ้นมา แล้วมันสะสมอยู่บนแผ่นฟิล์ม ปริมาณแบบมหาศาลมากๆมาก
มหาศาลนี่ขนาดไหนครับ
ๆ ระดับแรงดันเป็นเมกะโวลต์เลยค่ะ
เมกะโวลต์คือหลักล้านโวลต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หลายแสนถึงเป็นล้านโวลต์ได้เลย
โห ไม่น่าเชื่อ แล้วคุณสเวนสันวิศวกรคนนั้น เขาไปเจออะไรเข้าล่ะครับ ถึงรู้ว่ามีกำแพงล่องหน เขาเล่าว่ามีคนแจ้งเหตุผิดปกติเข้ามาตอนเช้าตรู่เลยนะครับ เขาก็เลยเอาเครื่องวัดสนามไฟฟ้าเข้าไปดู ปรากฏว่าเครื่องวัดเนี่ยปกติวัดได้สูงสุดแค่ 200 กิโลโวลต์ต่อฟุต
ค่ะ
แต่พอเอาเข้าไปใกล้ๆ ยังไม่ทันเข้าใกล้เครื่องจักรเลย เข็มมันตีสุดสเกล
โหแรงมาก
ใช่ครับ ทีนี้เขาก็เลยลองเดินเข้าไปใต้ไอ้เต็นท์ฟิล์มนั้นกะจะไปดูใกล้ๆหน่อย พอเดินไปถึงกลางทางเท่านั้นแหละครับ รู้สึกเหมือนมีแรงอะไรก็ไม่รู้ ใสๆมองไม่เห็น มาดันตัวเขาไว้
ดันไว้เลยเหรอคะ
ดันไว้เลยครับ พยายามจะเดินต่อนี่คือไม่ได้เลย เหมือนชนกำแพงจริงๆ
อือหือ
แล้วเขาบอกว่าหันตัวก็ไม่ได้ด้วย กลัวเสียหลักล้ม ก็เลยต้องค่อยๆ ถอยหลังออกมา แถมยังเห็นแมลงวันตัวหนึ่งบินเข้าไปใกล้ๆแผ่นฟิล์ม แล้วก็ฟุบโดนดูดติดไปเลย
นั่นไงคะแมลงวันโดนดูด
อ้าว
แต่น่าสนใจตรงที่คุณสเวนสันรู้สึกว่าโดนผลักออกมา ปกติไฟฟ้าสถิตที่เรารู้จักมันจะดูดวัตถุที่เป็นกลางเข้าหามันนะคะ ไม่ใช่ผลักออก
นั่นสิครับ ผมก็สงสัยตรงนี้แหละ ปกติเราเอาไม้บรรทัดถูกกับผม มันก็ดูดเศษกระดาษได้ ทำไมอันนี้มันถึงผลักคนได้ล่ะครับ มันแปลกมากเลยนะ
คำถามดีมากค่ะ เนี่ยแหละคือปมสำคัญเลย มีวิศวกรอีกท่านชื่อ Bill W. Beatty เขาเสนอทฤษฎีไว้น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่าตอนที่ฟิล์มมันแยกออกจากกันเร็วมากๆเนี่ย สนามไฟฟ้าตรงรอยแยกมันเข้มข้นสูงมาก สูงพอที่ทำให้อากาศตรงนั้นมันแตกตัวเป็นไอออนได้เลยค่ะ
อากาศแตกตัวเป็นไอออน
ใช่ค่ะ แล้วไอออนพวกนี้ซึ่งน่าจะมีประจุชนิดเดียวกันกับที่ผลักคุณสเวนสันนะคะ มันก็ถูกแรงไฟฟ้าจากฟิล์มเนี่ยผลักออกมาสะสมกันอยู่ในช่องว่างใต้เต็นท์ฟิล์ม กลายเป็นเหมือนเมฆประจุลอยอยู่กลางอากาศเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือตัวการไม่ใช่แค่ประจุบนฟิล์มโดยตรง แต่มีไอ้เมฆประจุที่ลอยอยู่กลางอากาศนี่เอง แล้วไอ้เมฆนี่มันสร้างแรงผลักได้ยังไงครับ ถึงขั้นดันคนให้ถอยได้
คือพอคนเราเดินเข้าไปในบริเวณที่มีเมฆประจุเยอะๆเนี่ย ร่างกายเราอาจจะเกิดการเหนี่ยวนำหรืออาจจะรับประจุบางส่วนที่เป็นชนิดเดียวกับเมฆนั้นเข้าไป พอร่างกายเรากับเมฆประจุมีประจุชนิดเดียวกัน มันก็เลยเกิดแรงผลักทางไฟฟ้าผลักกันค่ะ
เหมือนขั้วแม่เหล็กเหมือนกันผลักกัน
คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ ยิ่งเดินลึกเข้าไป แรงผลักก็ยิ่งแรงขึ้น แรงขึ้น จนรู้สึกเหมือนเรากำลังชนกำแพงที่มองไม่เห็น มันเหมือนกับว่าเกิดความดันไฟฟ้าสถิต electrostatic pressure ขึ้นในอากาศตรงนั้นเลยค่ะ สูงพอที่จะต้านแรงคนเดินได้
โห อธิบายได้เห็นภาพเลยครับ แล้วเรื่องนี้เขาพิสูจน์กันยังไงต่อครับ ได้ยินว่าตอนแรกผู้จัดการไม่เชื่อเหรอ
ใช่ครับ คือพอผู้จัดการมาตรวจที่โรงงานตอนสายๆของวันนั้น ปรากฏการณ์มันหายไปแล้ว
อ้าว ทำไมล่ะคะ
คาดว่าเพราะว่าตอนสายๆความชื้นในอากาศมันสูงขึ้นนะครับ อากาศชื้นมันช่วยนำประจุไฟฟ้าสถิตให้ไหลลงดิน หรือกระจายออกไปได้ง่ายขึ้น ปรากฏการณ์ก็เลยหายไป
อ๋อ ความชื้นมีผลมากเลยนะครับกับไฟฟ้าสถิต
ใช่ครับ ผู้จัดการก็เลยยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอวันรุ่งขึ้นทีมงานก็เลยไปพิสูจน์กันใหม่แต่เช้ามืดเลยค่ะ คราวนี้เจออีกครับ
เจอเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเป๊ะ คราวนี้ผู้จัดการลองเข้าไปยืนด้วยตัวเองเลยครับ เขาบอกว่าผมหยิกๆบนหัวเขาเนี่ยตั้งชันขึ้นมาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าสัมผัสได้เองเลยนะคะทรายครับ สุดท้ายก็ยอมรับว่ามันมีอยู่จริง ถึงกับพูดติดตลกเลยว่า ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ หรือจะเก็บตั๋วขายให้คนเข้ามาดูดี
ฮ่าฮ่าก็น่าคิดนะคะ แต่คงอันตรายไปหน่อย
ครับ แล้วทาง 3M เขาแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
พอรู้สาเหตุและพิสูจน์ได้แล้ว ทีมวิศวกรเขาก็เข้ามาจัดการค่ะ ก็ใช้หลักการควบคุมไฟฟ้าสถิตทั่วไปเลย อย่างแรกก็คือการต่อสายดิน grounding ที่ตัวเครื่องจักร แล้วก็อาจจะมีส่วนที่สัมผัสกับฟิล์ม เพื่อให้ประจุที่เกิดขึ้นมันไหลลงดินไปได้สะดวก
อืมอืมพื้นฐานเลย
ค่ะ แล้วก็การควบคุมความชื้นสัมผัสในโรงงาน humidification ไม่ให้มันต่ำเกินไป เพราะอย่างที่บอกอากาศชื้นช่วยลดการสะสมประจุ นอกจากนั้นก็อาจจะมีการใช้สารเคลือบบนฟิล์มเพื่อป้องกันไฟฟ้าสถิต anti-static coating หรือติดตั้งพวกแท่งปล่อยไอออน ionization bar ใกล้ๆฟิล์ม เพื่อสร้างไอออนประจุตรงข้ามไปทำให้ประจุบนฟิล์มเป็นกลางค่ะ
ครบวงจรเลยนะครับ พอทำแบบนี้แล้ว ปรากฏการณ์กำแพงล่องหนนั้นก็หายไปเลยไม่เกิดขึ้นอีก สรุปแล้วเนี่ย เหตุการณ์นี้มันให้บทเรียนอะไรสำคัญกับเราบ้างครับ นอกจากเรื่องความปลอดภัยในโรงงาน
ค่ะ นอกจากเรื่องความปลอดภัยซึ่งสำคัญมากแล้วนะคะ มันเป็นตัวอย่างที่แบบสุดขั้วมากๆเลยนะ ว่าฟิสิกส์พื้นฐานที่เราคิดว่าเรารู้จักดีอย่างไฟฟ้าสถิตเนี่ย พอไปอยู่ในสเกลใหญ่ ๆ ระดับอุตสาหกรรม แล้วเจอเงื่อนไขเฉพาะ เช่น รูปทรงของไอ้เต็นท์ฟิล์มนั่น หรือการไหลเวียนอากาศในโรงงาน มันสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนแล้วก็คาดไม่ถึงได้จริง ๆ ค่ะ มันสอนว่าบางทีเราต้องมองข้ามความคุ้นเคยเดิมๆ แม้แต่กับเรื่องที่ดูเหมือนง่าย ๆ ต้องพิจารณาองค์รวมของระบบเสมอ
จริงด้วยครับ มันทำให้เห็นว่า สิ่งที่ดูธรรมดา อาจจะไม่ธรรมดาก็ได้ ถ้าปัจจัยมันเอื้อ น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าเกิดเราเข้าใจกลไกของเมฆประจุ หรือโครงสร้างประจุแบบนี้ได้ดีพอ แล้วเราควบคุมมันได้ตามต้องการล่ะ
อืม
มันจะเปิดประตูไปสู่อะไรได้อีกบ้าง อาจจะไม่ใช่แค่กำแพงล่องหน แต่อาจจะเป็นแรงรูปแบบใหม่ๆ ที่ไม่ต้องสัมผัสเลยก็ได้ ใครจะรู้เนาะ
นั่นสิคะ เป็นเรื่องที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม ก็นับเป็นกรณีศึกษาที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับวันนี้